สวัสดีค่ะทรายค่ะ ถ้าใครติดตามทรายมาตลอดเนี่ยก็จะพอทราบกันดีนะคะว่าทรายมีกันแดดลูกรักที่ติดอยู่ใน rank ของ Favorite Item ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนั่นก็คือ Anessa ขวดทองค่ะ น้องคนนี้คือแบบยืนหนึ่งจริงในเรื่องของความติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะ สายลุยที่ชอบออกกิจกรรม outdoor แบบทรายก็คือรักมากค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้เราไม่ได้มาเมาถึงน้องคนนี้ค่ะทรายจะมาอัปเดตกันแดดสูตรใหม่ของ Anessa ให้ฟังกัน ซึ่งบอกเลยว่าคุณสมบัติเนี่ยปังมากไม่แพ้กันนะคะ เป็นกันแดดเนื้อเซรั่มสูตรเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติ tone up ผิวไปในตัว ก็คือทาปุ๊บช่วยผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสอมชมพูปั๊บนะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ ชื่อของเขาก็คือ ANESSA Day Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกค่ะ น้องคนนี้เป็นกันแดดเนื้อเซรั่มที่มาพร้อมกับคุณสมบัติอัดแน่นมากๆนะคะ นอกจากจะช่วยปรับสีผิวเราให้กระจ่างใสทันทีหลังทาแล้ว ยังกันแดดได้เลิศสมความเป็น Anessa เลยค่ะ ซึ่งเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่มีความล้ำมากนะคะ ชื่อว่า Sun Dual Care ค่ะ ทำงานร่วมกัน สอง ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เขาจะทำหน้าที่ในการบล็อกรังสี ยู วี ที่จะมาทำร้ายผิวเรานะคะ ด้วยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก เรียกได้ว่าเต็ม max นะคะ แดดบ้านเราเอาอยู่แน่นอนค่ะ ซึ่งเขาเลือกใช้สารกันแดดทั้งแบบ Chemical และ Physical Sunscreen ทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อให้ปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี ได้ครบทุกช่วงคลื่นค่ะ ส่วนในขั้นตอนที่สองนะคะ อันนี้พิเศษมากค่ะ คือเขามี Spirulina Energy Essence นะคะ หรือว่าสารสกัดจากสาหร่าย Spirulina ค่ะ ที่มีความสามารถในการกรองรังสี ยู วี ที่จะมาทำร้ายผิวของเราให้กลายเป็น Beauty Beams ค่ะ ก็คือเป็นแสงที่เป็นประโยชน์ต่อผิวนะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยที่เป็นสาเหตุของผิวแก่ก่อนวัยค่ะ เออ อันนี้ล้ำจริงอะไรจริง เราก็เพิ่งเคยได้ยินว่า เฮ้ย มันทำได้ถึงขนาดนี้แล้วเนาะ คือนอกจากจะปกป้องผิวจากรังสี ยู วี แล้วอะค่ะ ยังกรองรังสี ยู วี ให้กลายเป็นแสงที่เป็นประโยชน์ต่อผิวได้ด้วย ดังนั้น เรื่องของประสิทธิภาพการกันแดดก็มั่นใจน้องคนนี้ได้เลยค่ะ และตามสไตล์ของ Anessa ค่ะ จะมากันแดดอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ จะต้องบำรุงผิวไปด้วยค่ะ โดยใน ANESSA Day Serum รุ่นนี้นะคะ ใส่สารบำรุงผิวมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบแน่นๆ ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการให้ผิวเราเนี่ยมีความอิ่มฟูมากขึ้นนะคะ โดยใช้ส่วนผสมหลากหลายตัวทำงานร่วมกันค่ะ อย่างกลุ่มที่ช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นกระชับแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ก็จะเป็นพวก Hyaluronic Acid คอลลาเจนนะคะ แล้วก็สารสกัดจากพืชตระกูลกุหลาบค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากแพลงก์ตอนนะคะ ตัวนี้ช่วยฟื้นในเรื่องของความอ่อนเยาว์ของผิวเราทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ มีความทนทานต่อมลภาวะได้ดีขึ้น แล้วก็ลดการระคายเคืองผิวด้วยค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากดอกไม้สีเหลืองชนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใส่ขึ้นชื่อไว้ให้นะ ตัวนี้ช่วยลดปัญหาเรื่องริ้วรอยก่อนวัยที่เกิดจากแดดโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากชาเขียวนะคะ ที่ช่วยทั้งต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดความเสียหายของเซลล์ผิวเราเมื่อโดนรังสี ยู วี ค่ะ ดังนั้นน้องคนนี้ขวดเดียวนะคะ ได้คุณสมบัติทั้งการปรับผิวให้กระจ่างใสนะคะ ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี แล้วก็ยังบำรุงผิวไปด้วยครบครบไปเลยค่ะ ก่อนใช้อย่าลืมเขย่าขวดให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเมื่อบีบออกมาจะเห็นเป็นเนื้อเซรั่มเหลวสีชมพูอ่อนๆค่ะ เนื้อสัมผัสของเขาลื่นแล้วก็เกลี่ยง่ายมากค่ะ เมื่อลูบไปบนผิวนะคะ จะรู้สึกว่าโอ้เหมือนทาสกินแคร์เลยอะผิวมันจะดูมีความชุ่มชื้นมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้มันไม่ได้เหนอะหนะนะคะ ทุกคน แล้วตอนที่ทาก็จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆที่ให้ความรู้สึกสดชื่นค่ะ หลังทานะคะ สัมผัสผิวดูจะรู้สึกถึงความอิ่มฟูและผิวที่แบบ smooth มีความแบบเรียบเนียนมากขึ้นกดแล้วจะดูเด้งๆนะคะ ซึ่งเทียบนะหน้าก่อนและหลังทาก็จะเห็นว่าช่วยให้ผิวของเราดู bright และอมชมพูขึ้นเล็กน้อยอย่างเป็นธรรมชาติ ย้ำว่าธรรมชาติไม่โป๊ะนะจ๊ะ ไม่ได้ทำให้หน้าดูขาววอกลอยหรือว่าดูเทาแต่อย่างใดค่ะทุกคน โดยเฉพาะใครที่ผิวเหลืองเหมือนทรายก็จะ happy เลยค่ะ คือหลังทามันช่วยลดความเหลืองของผิวลงก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยดูสดใสมากขึ้นค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับน้องคนนี้ดีงามมากทั้งเรื่องของเนื้อแล้วก็คุณสมบัตินะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าเป็นเซรั่มกันแดดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่มันดูล้ำมากอะแต่ในความเป็นจริงนะ คือแค่การันตีชื่อด้วยความเป็น Anessa ทางเราก็มั่นใจอยู่แล้วว่าแดดเมืองไทยเอาอยู่แน่นอน เพราะว่าใส่ลองใช้มากับทุกกิจกรรม outdoor แล้วว่า Anessa เป็นอะไรที่เอาอยู่จริงไม่มีอาการแสบ burn ใดๆนะคะ แล้วข้อดีของอันนี้ก็คือเป็นกันแดดแบบ tone up ที่ใช้เดี่ยวๆนะคะ ก็ช่วยให้หน้าดูสดใสขึ้นแบบจับโป๊ะไม่ได้อะแล้ววันที่ใช้คู่กับเมคอัพก็สบายใจได้ว่าเขาไม่ทำให้เมคอัพของเราขึ้นเป็นคราบอะไรใดๆ เพราะว่ามันมีความเป็น primer ในตัวที่เป็น makeup friendly อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นใครมองหากันแดดอยู่แล้วก็มีความชอบในกลุ่มกันแดด tone up ที่ช่วยปรับสีผิว แนะนำน้องคนนี้ไปเลยจ้า Anessa Day Serum ค่ะ สุดท้ายในเรื่องของราคานะคะ น้องคนนี้ค่ะ Anessa Day Serum มีไซส์เดียวนะ สามสิบมิลลิลิตร ขวดเท่านี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หาซื้อง่ายมากนะคะ ตาม drugstore ทั่วไปเลย ทั้ง Watsons EVEANDBOY Tsuruha หรือว่าใน Beautrium ก็มีนะคะ ส่วนใครอยากจะช็อปออนไลน์เข้าไปเลยค่ะที่ Watsons Online นะคะ หรือว่าที่ Official Store ทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ ก็จะมีโปรลดราคาเรื่อยๆ ลองติดตามราคาที่แบบถูกใจกันดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองกันแดดใหม่ต้องการความแบบ tone up ด้วยแนะนำเลยค่ะ น้องคนนี้ใจว่าก็คือคุณสมบัติตอบโจทย์ได้แบบหลากหลายมากเลยนะคะ ลองแล้วรู้สึกไงอย่าลืมมาแชร์ให้ใจฟังกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย